กระบะครั้งนี้มีอะไรใหม่ หลังจากที่ Toyota Hilux Revo ครองใจผู้บริโภคมายาวนานกว่า 10 ปีล่าสุด โตโยต้ากำลังเตรียมเปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดภายใต้ชื่อ Toyota Hilux TRAVO ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนอย่างมาก ทั้งในเรื่องออกแบบระบบเครื่องยนต์ และเทคโนโลยี แต่ที่น่าสนใจคือการเปิดตัวในช่วงที่ตลาดรถกระบะกำลังเผชิญกับความท้าทาย จากสภาพเศรษฐกิจที่ผันผวน และนี่คือจุดที่น่าสงสัยว่า TRAVO จะสามารถคว้าใจผู้บริโภคได้หรือไม่ และอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือการเปิดตัวรุ่นไฟฟ้าอย่างเป็นทางการของค่ายโตโยต้าซึ่งอาจเป็นจุดเปลี่ยน ของตลาดรถกระบะในอนาคต แต่ที่น่าสงสัยคือการตัดเครื่อง 2.4 ดีเซลออก ซึ่งอาจส่งผลต่อกลุ่มลูกค้าบางกลุ่มหรือไม่ มาเปิดกั้นความลับกันในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 นี้เลย Toyota Hilux เป็นกระบะที่ได้รับความนิยมอย่างยาวนาน เนื่องจากความคงทนความสวยงาม และความง่ายในการดูแลรักษา ซึ่งทำให้เป็นที่ไว้วางใจของหลายคน โดยเฉพาะในเรื่องราคาขายต่อที่ยังคงมั่นคงครั้งนี้กับ Toyota Hilux TRAVO ที่เตรียมเข้ามาเปิดตัวครั้งแรกในโลกนอกจากจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องออกแบบแล้ว ยังมีการเพิ่มเทคโนโลยีใหม่ๆ มาอีกด้วยเช่นไฟ Daytime Running Light และระบบเครื่องยนต์ที่หลากหลายทั้ง 1 GDFTV High Diesel 2.8 ลิตร 2 GDFTV Diesel 2.4 ลิตร และ 2 TRFE เบนซิน 2.7 ลิตรสำหรับตลาดไทย แต่สำหรับตลาดอื่นๆ ยังมีตัวเลือกเพิ่มเติมอีกมากมาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ TRAVO สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้หลากหลายกว่าเดิม แต่ที่น่าสนใจคือการเปิดตัวรุ่นไฟฟ้าอย่างเป็นทางการของค่ายโตโยต้าซึ่งอาจเป็นจุดเปลี่ยนของตลาดรถกระบะในอนาคต แต่ที่น่าสงสัยคือการตัดเครื่อง 2.4 ดีเซลออก ซึ่งอาจส่งผลต่อกลุ่มลูกค้าบางกลุ่มหรือไม่ มาเปิดกั้นความลับกันในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 นี้เลย อย่างไรก็ตามการเปิดตัวในช่วงที่ตลาดรถกระบะกำลังเผชิญกับความท้าทาย จากสภาพเศรษฐกิจที่ผันผวนทำให้นี่เป็นช่วงที่น่าสนใจมาก ซึ่งจะเป็นการทดสอบความสามารถของ TRAVO ในการคว้าใจผู้บริโภคทีมงาน จะรีบนำข้อมูลล่าสุด มาให้ทุกท่านได้รับทราบอีกครั้ง โดยสามารถติดตามข่าวสารล่าสุดเช็คราคาตารางผ่อน และรีวิวรถยนต์ได้ที่ lotuspin.com และสำหรับการซื้อขายรถมือสองออนไลน์ ที่ตลาดรถมือสองวันสองการซื้อรถง่าย ขายรถไวทั้งรถเก๋งมือสองรถตู้มือสองรถกระบะมือสองราคาดีฟรีดาวน์ผ่อนถูกคุณภาพ พร้อมใช้งาน